สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็มาอยู่ทุ่งนาครับ มาอยู่บ้าน ลา มาเกี่ยวข้าวครับ มาเกี่ยวข้าว ข้าวเหลืองแล้ว เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวดำนะครับ ที่แม่บ้านได้ดำมาไว้ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ จะประมาณนี้ ข้าวดำ จะไม่ค่อยหนา เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวหว่านครับทุกคน ข้าวหว่านปีนี้สวยมากครับ ฝั่งนี้ที่เขียวๆอยู่นี่ก็จะเป็นของญาตินะครับ ของญาติ ของแปลงที่บ้านก็จะประมาณนี้ครับ กว้างไปประมาณสัก 50 เมตรนะฮะ ความยาวนี้ก็จะประมาณ 300 ประมาณ 300 เมตรได้ ประมาณนะครับ อาจจะไม่ถึง อันนี้ก็เป็นข้าวดำนะครับ มันห่างๆ ไม่ค่อยแตกกอครับปีนี้ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ข้าวนาดำ ไฮไลท์จะอยู่ตรงข้าวนาหว่านครับ นี่ครับ กองกันเลย ข้าว จะเกี่ยวแล้วครับ จะเกี่ยวแล้ว เหลืองอร่ามแล้วครับ ก็จะประมาณนี้เลยข้าว อันนี้หนึ่งบิ้งใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นบิ้งใหญ่ จุข้าวน่าจะประมาณสักสองอุ้ม อุ้มรถเล็กเนาะ ไม่ใช่อุ้มรถใหญ่นะครับ อุ้มรถเล็ก ฝั่งนี้ก็ยังเขียวอยู่ครับ หว่านวันเดียวกันนะครับ ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังเขียวอยู่เลย แต่ตรงปลายๆฝั่งโน้นก็จะเหลืองนะฮะ อีก ถ้าไม่บ่ายวันนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ ดูความเป็นข้าวเขาครับ ข้าวงามงามครับปีนี้ มีแต่รวงข้าวเลยนะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ปีนี้ ข้าวอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ครับ รวงข้าวทั้งนั้นเลย นี่ก็รอรถครับ เกี่ยวมือคงไม่ไหว ไปถึงนู่นเลยครับ นู่น ก็จะเดินย้อนกลับให้ดูนะครับ สวยงามครับ สวยงาม เดี๋ยวจะสีไปกินที่ทำงานนะครับ เอาไปทำงานที่กรุงเทพฯ ครับผมก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาทุ่งข้าว เหลืองอร่าม กำลังพอเกี่ยวแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนเกี่ยวให้ดูอีกทีว่าเราจะได้สักกี่อุ้มนะฮะ